Overdrive Youth Band Contest 4.
สวัสดีค่ะ พวกเราวง Savvy ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญค่ะ นางสาวอนิชาชุนเจริญ อายุ 17 ปี เป็นนักร้องนำค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อไบร์ทครับ โชติกะพฤกษานานนท์อายุ 13 ปี เป็นมือกลองครับ
สวัสดีครับ ชื่อนโมนะครับ ภูมินันท์จิตภาประเสริฐครับ อายุ 17 ปีครับ เป็นมือคีย์บอร์ดครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิมี่ค่ะ นางสาวศศินันท์ ตะละไม่งามค่ะ อายุ 18 ปี เป็นนักร้องค่ะ
สวัสดีครับ ต้นโมครับ วรชน เต็มวิขจร อายุ 17 ครับ เป็นมือกีตาร์ครับ
สวัสดีครับ ชื่อโอ๊คครับ คณพจน์หว่างตระกูลอายุ 18 ปี เล่นคีย์บอร์ดครับ
สวัสดีครับ ชื่ออโต้ครับนายดุริติเฉลิมครับ อายุ 18 ปีครับ เล่นเบสครับ
ค่ะ พวกเรานะคะก็อยู่ชั้นม.6 ค่ะ โรงเรียนหอวัง จากห้องเรียนพิเศษดนตรีค่ะ แต่ว่ามีเด็กคนนึงมาจากโรงเรียนอะไรคะ
สวัสดีครับ ผมมาจากโรงเรียน DBS International School ครับ
ก็ที่มาของวงนะคะก็คือพวกเราเลือกชื่อวงกันไม่ได้สักทีค่ะ แล้วก็ถามมานานมากๆแล้วด้วย แล้วก็เลือกไม่ได้ แล้วก็เลยไป search เน็ตค่ะ ว่าชื่อภาษาอังกฤษเพราะๆแล้วก็ไปเจอคำว่า Savvy มาในเว็บค่ะ ก็เลยเลือกชื่อนี้มาเพราะว่าความหมายดีมากค่ะ แบบว่าเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญแบบความเชี่ยวชาญต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแนวเพลงที่เล่นนะครับ ก็คือพวกเราเล่นกันหลายแนวมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นป๊อป R&B ร็อก Progressive หรือไม่ก็มีเมทัลแล้วก็ตัดไปแจ๊สหรือบลูหรือจะมีแนวอะไรใหม่ๆโผล่ขึ้นมาพวกเราก็ยังไม่รู้ครับ เพราะว่าเวลาที่พวกเราจะเล่นแนวเพลงแนวอะไร เพราะว่าแต่ละคนก็แนวเพลงแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ก็เลยเอามาแชร์กันในวงว่าแบบ ลองฟังอันนี้ดูเปล่าลองฟังอันนี้ดูไหมอะไรอย่างนี้ ก็เลยพวกเราก็เลยแบบมีแนวเพลงที่เล่นคล้ายๆกันครับ
เอาจริงๆแล้วพวกเราก็เริ่มเล่นดนตรีมานานพอสมควรครับ เฉลี่ยก็น่าจะคนละ 4-5 ปีครับ แต่วง Savvy เรารวมกันตั้งแต่ปีนี้เดือนมีนาคมครับ
หลักๆแล้วก็คือเป็นบรูโนมานะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่แบบว่าเราแค่ฟังแค่เพลงเพื่อบรูโนมาอย่างเดียว จริงๆแล้วเราก็รับค่อนข้างแบบจากที่โอพูดนะครับ ก็เราได้รับ inspiration มาจากหลายนักดนตรีมากๆไอดอลของพวกเราก็ข้างล่างที่จะแตกต่างกันไป
น่าจะเป็นการนำเสนอบทเพลงผ่านอารมณ์เป็นหลักครับ
พวกเรารู้สึกว่ามีความสุขรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่จะได้แข่งรายการนี้ครับ รู้สึกว่าเหมือนเราได้เจอการกลับไปบ้านอีกครั้งอะครับ รู้สึกว่าการแข่งของเรามันเหมือน การที่ไปเล่นดนตรีกับเพื่อนๆใหม่ๆได้เจอสังคมใหม่ๆครับ รู้สึกว่าเราจะได้ไปสนุกกับทุกๆคนพร้อมๆกันครับ
ค่ะก็อยากฝากถึงเพื่อนๆวงอื่นๆนะคะว่าก็ขอให้ เล่นดนตรีอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วเจอกันค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะมาให้กำลังใจพวกเราวง Savvy นะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆอีกหลากหลายวงเลยค่ะ ที่ผ่านการเข้ารอบนะคะ ในรายการ Overdrive Youth Band Contest ครั้งที่ 4 ค่ะ
ในวันพุธที่ 23 ตุลาคมนี้นะคะ ณ ลาน Parc Paragon ค่ะ เวลา 6 โมงเย็นค่ะ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย
Overdrive Youth Band Contest 4.